ดีนะครับ โดยเฉพาะนำพลของเราทราบข่าวว่าขอแก้มือเป็นครั้ง สุดท้ายครับ ถ้าเกิดพลาดพลั้งหรือว่าแพ้แก่รามอนเดกเกอร์ก็จะยอมให้รามอนเดกเกอร์นี่เป็นยอดมวยเหนือฝีมือ ซึ่ง มีคู่ที่รออยู่แล้วคือเชอรี่ครับ โดยทั้งคู่ได้ตกลงกันว่าจะชกกันอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ครับที่ประเทศฮอลแลนด์ระหว่างรามอนเดกเกอร์กับเชอรี่สวานิชครับ
ท่านผู้ชมครับการชกในวันนี้นะครับของนักมวยฮอลแลนด์ทุกคนที่ท่านผู้ชมจะได้ชมทั้งสี่คนในวันนี้นะครับชกภายใต้กติกามวยไทยทุกประการนะครับ ทางด้านเวทีลุมพินีเองนั้น ก็ได้แจ้งล่วงหน้าเอาเอาไว้แล้วนะครับว่าชกที่เวทีลุมพินีกติกาทุกอย่างจะต้องอยู่ภายใต้กติกาของเวทีลุมพินีและถ้าเผื่อว่านักมวยฮอลแลนด์นั้นสามารถที่จะเอาชนะนักมวยไทยได้ก็จะได้รับการบรรจุเข้าในอันดับของเวทีนะครับแล้วก็จะมีสิทธิ์ได้เป็นแชมเปี้ยนได้ชิงแชมเปี้ยนของเวทีลุมพินีนี้ด้วยนะครับ นักมวยทั้งคู่ต่างก็เตรียมตัวกันมาเป็นอย่างดีสำหรับวันนี้ เอ่อเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั้นคุณศักดาได้ไปชมหรือว่าได้เห็นกับตานะครับที่ประเทศฮอลแลนด์ในในครั้งนั้นเป็นไงครับนักมวยไทยของเรา
เอ่อสำหรับรามอนเดกเกอร์นะครับนักมวยไทยของเราคงจะไม่ต้องกล่าวถึงนะครับผมอยากกราบเรียนให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ทราบว่า รามอนเดกเกอร์นี่ครับเป็นนักมวยที่มีอาวุธร้ายกาจมากนะครับโดยเฉพาะ ลูกเตะ ซึ่งหนักหน่วงแล้วก็มีหมัดที่อันตรายอย่างยิ่ง โดยเฉพาะก่อนการ ชกนะครับรามอนเดกเกอร์ก็ได้ซ้อมเมื่อสักครู่นี้เองแหละครับออกหมัดนี่รู้สึกว่าหนักหน่วงถ้าหากนำพลของเราพลาดเมื่อไหร่โอกาสที่จะถูกน็อกนี่มีมากเหลือเกินนะครับ ยังไงก็ฝากหวังให้ท่านผู้ชมทางบ้าน ช่วยเป็นกำลังใจให้กับนักมวยไทยด้วยครับ
ครับการชกกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับคุณโนเน่ทองสมยามีประวัติสั้นๆสำหรับนักมวยทั้งคู่ครับ
ค่ะนำพลหนองกี่พายุทธนี้นะคะ น้ำหนักชั่งเช้านี้ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วนะคะ ชกมวยมาทั้งหมด แปดสิบ ครั้ง ชนะ หกสิบเจ็ด ครั้ง แพ้ สิบ ครั้ง และเสมอ สาม ครั้ง ครั้งสุดท้ายแพ้คะแนนเพชรดำลูกบ่อไร่ที่เวทีลุมพินี หัวหน้าคณะอาจารย์ประโมทหอยมุกนะคะผู้ผู้จัดการอมรรัตน์รักวณิช รามอนเดกเกอร์อยู่ฝ่ายน้ำเงินนะคะน้ำหนักชั่งเช้านี้
ยกที่หนึ่งของมวยคู่ที่เก้า
หนึ่งร้อย สามสิบห้าปอนด์อายุยี่สิบ
Round one of the nine two.
ปีแล้วนะคะ เป็นชาวฮอลแลนด์
ยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจาก หัวหน้าข่าวกีฬาเดลินิวนะครับคือคุณศักดารัตนสุบรรณซึ่งมาร่วม ในรายการนี้ด้วยนะครับพร้อมทั้งคุณองอาจใจทัศกุลแล้วก็คุณโนเนตทองถมยานะครับ ซึ่งทางคุณศักดาไปดูการชกของนำพลกับ รามอนเดกเกอร์เมื่อไฟที่แล้วด้วยนะครับ วันนี้ก็เลยมาร่วม ออกความเห็นเกี่ยวกับมวยคู่นำพลกับรามอนเดกเกอร์ด้วยนะครับ นักมวยไทยสูงกว่านิดหน่อยนะครับแต่ว่าบางกว่า เดกเกอร์นุ่งเกงสีเหลืองนะครับนำพลออกซ้ายไปทิ้งโดนฮุกซ้ายของเดกเกอร์ เดกเกอร์นี่เป็นมวยชกลำบากนะครับ ไม่รู้ว่าจะมาลูกไหน หมัดฮุกซ้ายหน้านี่หนักนะครับเดกเกอร์ตัวนี้เปลี่ยนการแล้วนำพลถีบยันไว้ทีนึง เดกเกอร์ปราดเข้าไปอีก เดกเกอร์ปราดเข้าไปนะครับ นำพล ชกแบบระมัดระวังตัวนะครับเพราะว่าเพลี่ยงพล้ำในคราวที่แล้วมาแล้วเดกเกอร์ถีบซ้ายไว้ทีหนึ่งก่อนเดกเกอร์ฮุกซ้าย นำพลยังไม่ออกอาวุธนะครับแยบซ้ายโดนหน้าของเดกเกอร์ เกอร์หักศอกมาทีหนึ่ง เดกเกอร์เตะซ้ายผ่านหน้าของนำพลนี่แหละครับนักมวยฮอลแลนด์นี่ใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยได้ เต็มสูตรทีเดียวนะครับ ตาเห็นเป็นไงบ้าง
ว่าเขามีอาวุธทุกลูกนะครับท่านผู้ชมโดยเฉพาะหมัดซ้าย หนักทั้งซ้ายทั้งขวานะครับนอกจากนั้นก็มีลูกเตะซึ่งดักหน่วงพอสมควรเลยครับ
เดกเกอร์เดินบุกเข้าไปอีก เดกเกอร์เป็นฝ่ายเดินนะครับถึงมาชกในเมืองไทยแต่ไม่ได้ถอยนะครับถีบยันอีกทีนึงนำพลยังทำอะไรไม่ถนัด เดกเกอร์ไม่ตื่นเวทีนะครับ เตะขวานำพลตามเตะไม่ถึง นี่แหละครับใช้ไม้ไม้มวยไทยได้ครบทุกอย่าง รามอนเดกเกอร์ชาวฮอลแลนด์นะครับ น้ำหนักตัว หนึ่งร้อยสามสิบห้าเท่ากันเดกเกอร์ฮุกซ้ายลำตัว นำพลยังไม่เข้านะครับอาวุธถนัดคือเข่าในยังปล้ำไม่ได้ นำพลเตะขวาล่างไว้ทีหนึ่งก่อน เดกเกอร์เตะโต้นำพลจอยางอีก นำพลหันมาเล่นล่างนะครับเดกเกอร์เตะสวนไป นำพลแยบซ้ายแล้วเตะขวาตามได้ทีหนึ่ง เดกเกอร์เนี่ยอันตรายจริงๆนะครับเตะขวาตามหมดยกที่หนึ่ง
หมดยกที่หนึ่ง End of round one.
ระหว่างระหว่างยกก็คุยเป็นสองคนดีกว่าสามคนแล้วมันมากไปสองคนเนี่ย เดี๋ยวช่วงพักไม่เป็นไร ขึ้นอะไรนะ โฆษณาโฆษณาโฆษณา นำพลและวันนี้แฟนมวยหลั่งไหลกันมาจากทั่วทุกทิศนะครับประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน คนนะครับเวทีลุมพินีนั้นแทบจะไม่มีที่ยืนเอาเลยนะครับ
ยกที่สอง
สำหรับนำพลนะครับถ้าหากว่าชนะได้ในวันนี้จะได้รับเงินสดจากพระท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยอีกจำนวนหนึ่งแสนบาทนะครับ
round two.
มาถึงยกที่สอง นำพลเดินบุกเข้าไปเดกเกอร์ต่อยหนักหน้าดูนะครับทั้งซ้ายทั้งขวานำพลเบียดเข้าไปแล้วนะครับยกนี้ นำพลเจาะล่างก่อนเดกเกอร์เตะขวาโต้ได้ทีนึง เกอร์ฮุกซ้ายลำตัวอีก หมัดหน้าของเดกเกอร์นี่อันตรายจริงๆนะครับ นำพลถ้าบอกว่า มือขวาหรือว่าการ์ดตกนี่ไม่แน่เหมือนกันเดกเกอร์ฮุกซ้ายอีกทีนึง นำพลเริ่มเบียดนะครับเริ่มติดเริ่มเบียดเริ่มบุก นำพลเตะขวาอยู่โครงเดกเกอร์โต้แข้งขวา เดกเกอร์นี่ใช้อาวุธมวยไทยได้คล่องจริงๆนะครับ ลูกนี้โหนไว้แล้วนะครับ โดนนำพลเล่นขุนยักษ์พานางทุ่มเดกเกอร์ล้มไปอยู่ข้างล่าง คุณศักดาครับนำพลเริ่มจะบุกแล้วนะครับ
โอกาสของนำพลที่จะเผด็จศึกได้นะครับท่านผู้ชมจะต้องเดินเข้าไปยิงเข่านะครับเพราะว่าตลอดเวลายกแรกที่ผ่านมานี้พี่เลี้ยงก็เห็นทางแล้ว เพราะว่าถ้าอยู่วงนอกนี่รู้สึกว่าโอกาสของนำพลนี่มีน้อยนะครับ
นำพลเริ่มบุกเข้าไปอีก แล้วก็ เล่นศอกนะครับ แต่ว่ายังไม่โดน พลหันมาต่อยหนึ่งสองโดนหน้าของเดกเกอร์ เสียงเริ่มเชียร์นะครับ เดกเกอร์เตะล่างมาทีนำพลเตะเจาะยางด้วย นำพลบุกเข้าไปอีกนำพลเบียดเข้าไป นำพลเดินบุกเข้าไปอีก นำพลเตะซ้ายลำตัวเดกเกอร์จับแล้วนำพลเตะล่างอีก นำพลเริ่มเจาะยางแล้วนะครับ นำพลตามเตะขวาสองที นำพลบุกเข้าไปอีก นำพลวันนี้มาเกินร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอย่างที่คุณองอาจเรียนให้ทราบไปแล้วนะครับ เดกเกอร์มีหมัดหน้าอันตรายนะครับฮุกซ้ายน่ากลัว ทุกหมัดทีเดียว เดกเกอร์เตะล่างมาทีนึง นำพลเบียดบุกเข้าไปอีกเบียด บุกเข้าไปตามโยนเข่าขวาลำตัว นำพลบุกเข้าไปอีก คุณศักดาครับตอนนี้เดกเกอร์เริ่มจะถอยแล้วนะครับ
ต้องจี้ให้ติดนะครับคุณสมิงขาวเพราะว่าเดกเกอร์นี่มีจุดอ่อนเหมือนกันยิ่งมาเจอสภาพอากาศบ้านเราซึ่งขณะนี้ร้อนอบอ้าวเช่นนี้ผมคิดว่าแกคงหายใจไม่ทันเหมือนกันนะครับ
นำพล ไม่ประมาทนะครับ นำพลขยับบุกเข้าไปเตะล่างอีกทีนึง เจาะยางยับซ้ายเข้าหน้า นำพลเตะซ้ายลำตัวเดกเกอร์ลงล่างนำพลเตะขวาลำตัวอีก หมัดหน้าของเดกเกอร์อันตรายนะครับนำพลเผลอไม่ได้นะครับขวาตกไม่ได้ ตกไม่แน่เหมือนกันเดกเกอร์เล่น ปักษาแหวกหลังเข้ามาอีก เดกเกอร์เย็บซ้ายมาทีนึง หมดยกที่สอง
หมดยกที่สอง End of round two.
ท่านผู้มีเกียรติและแฟนมวยที่เคารพสำหรับมวยคู่นี้ ถ้านำพลหนองกี่พาหุยุทธสามารถชนะได้ พณท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
มาถึงยกที่สาม นำพลเปิดเกมเริ่มเบียดบุกติดเข้ามากาดไม่ตกเดกเกอร์ถีบซ้ายทีนึงนำพลจ่อยางอีก นำพลจ่อยางไว้ถึงจะไม่หนักแต่ว่าเจาะไว้เรื่อยยัดซ้ายเข้าหน้าฟันศอกอีกทีนึง เดกเกอร์เล่น คัดมาลาเหมือนกันนะครับ แม่ไม้ศิลปะมวยไทยนี่ได้ทุกอย่างเดกเกอร์ นำพลเดินบุกบีบเข้าไปอีกยัดซ้ายเตะขาล่าง เตะล่างอีกเดกเกอร์เริ่มยางจะรั่วแล้วนะครับ นำพลเตะล่างอีกทีนึง นำพลเตะจอยางอีก นำพลเตะจอยาง คุณศักดาครับเห็นแล้วนะครับว่าเดกเกอร์ชักจะขาเสียแล้วนะครับ
ครับสำหรับเดกเกอร์นี่นะครับ ต้องเรียนให้ท่านผู้ชมทราบว่าเขานี่มีความทรหดอดทนนี่ถือว่าใช้ได้ทีเดียวนะครับเพราะว่าโดนขาหนักๆอย่างนี้ยังยืนได้
นำพลเบียดเข้าไปอีก เดกเกอร์หันมาเล่นศอกนะครับแต่ว่ายังตีนำพลไม่ถึง นี่นะครับสายตาว่องไวเหมือนกันเตะขวาลำตัวนำพล เล่นชวาซัดหอกไปทีแล้วนะครับคือศอกบน แต่ว่าเดกเกอร์ยังไม่แตก นำพลบุกเข้าไปอีกเดกเกอร์ต่อยหนึ่งสองยังไม่โดน นำพลวันนี้การ์ดไม่ตกนะครับ หมัดขวาตกไม่ได้ตามต่อยขวาได้หมัดหนึ่ง นี่นะครับ วันนี้ผู้หลักผู้ใหญ่มาดูกันมากมายทีเดียว นำพลบุกเข้าไปอีกเตะขวาเตะโครงเตะซ้ายลำตัวอีก เดกเกอร์ยับซ้ายมาทีหนึ่ง นำพลตามบุกเข้าไปอีก นำพลเบียดเข้าหาเตะซ้ายลำตัว นำพลเริ่มแล้วนะครับ นำพลยัดซ้ายเตะล่างอีก เดกเกอร์ตามเตะได้ทีหนึ่งนำพลไล่เข้าไปนำพลบุกเข้าไปเบียดเข้าไปอีกนำพลตามเตะล่างอีก เดกเกอร์ยางจะแตกแล้วนะครับ ขาซ้ายจะเสียแล้วนำพลแย้มซ้ายเข้าไป นำพลเตะล่างอีกทีหนึ่ง นำพลแย้มซ้ายเข้าหน้า นำพลบุกเข้าไปอีกนำพลตามเตะล่าง เดกเกอร์ทำท่าเอียงแล้วนะครับคุณศักดาครับ
ครับ สำหรับเดกเกอร์นี่นะครับตอนนี้ก็รับพายุ พายุอาวุธมวยไทยนะครับรับไปทั้งหลายกระบวนเลยครับทั้งเตะทั้ง หมัดนะครับ
เดกเกอร์คอยต่อยสวนเหมือนกันนะครับ นำพลประมาทไม่ได้นะครับเตะซ้ายลำตัวกาตกไม่เตะลำตัวอีกเดกเกอร์ตามเตะขวาได้ทีนึง เดกเกอร์ฮุกซ้ายมา ถีบขวาลำตัว นำพลไม่ถอยนะครับขยับเข้าหาอีก นำพลกาสูงเหยียบซ้ายเข้าหน้า นำพลถีบขวาลำตัวมอนยันหลักไว้อีก เดกเกอร์ยัง เข้าไม่ได้ตามเตะได้ทีนึงนำพลจ่อยางอีกทีนึงหมดยกที่สาม
หมดยกที่สาม End of round three.
มวยไทยหรือว่ารู้จักมวยไทยมาประมาณสิบปีแล้วนะครับ
สำหรับการชกครั้งนี้นะครับ รู้สึกว่ารามอนเดกเกอร์นี่ จะ พะวงนะครับที่พะวงนี่คือพะวงลูกศอก เพราะว่าที่บ้านเขาที่เมืองเขานี่ไม่มีการศอกกันนะครับเขาก็เลยชกแบบสบายพอมาเจอนำพลแล้วก็ใช้กติกาแบบมวยไทยครบเครื่องที่ลุมพินีในวันนี้ก็เลยทำให้เผลอครับเผลอหมายถึงว่า ไม่ได้เตรียมป้องกันศอกของนำพลก็เลยเป็นโอกาสให้นำพลนี่
ยกที่สี่ round four.
จับจุดได้แล้วก็ไล่ตีศอกเลยครับ
มาดูยกที่สี่ครับคุณสมิงขาว
ยกที่สี่เริ่มมาแล้วนะครับ นำพลวันนี้ยังไม่ปล้ำตีนะครับยังไม่ประมาทใช้เตะเข้าไปก่อน เดกเกอร์ตัวนี้เอาขวาออกแล้ว เดกเกอร์เริ่มอ่อนแล้วนะครับตามที่คุณศักดาได้ทราบเดกเกอร์เตะซ้ายสวนมาทีนึง คุณศักดาครับทำไมถึงเดกเกอร์นี่วันนี้โดนเจาะยางอ่อนไปยวบเลยนะครับ
ก็อย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมทางบ้านนะครับว่าสภาพอากาศบ้านเรากับของเขานี่แตกต่างกันเยอะครับ ในขณะนี้นะครับในเวทีลุมพินีผมคิดว่าไม่ต่ำกว่า สี่สิบ องศานะครับซึ่งร้อนอบอ้าวมากเพราะว่า มีแฟนมวยเข้ามาชมนับหมื่นคนเลยครับ
นำพลเตะซ้ายลำตัวอีก เดกเกอร์ยังเข้าไม่ได้เดกเกอร์ถีบยันไปทีนึง นำพลแยบซ้ายเข้าหน้า เดกเกอร์ฮุกซ้ายหมัดหน้านะครับอันตรายนำพลจ่อยางอีกเดกเกอร์ทำท่าขากระเพก แต่ว่ายังไม่ลงนะครับนำพลจ่อยางอีกทีนึงขาหน้านะครับของเดกเกอร์ นำพลวันนี้ยังไม่ปล้ำตี เสียงเชียร์บอกให้บุกลุ้นตลอดนะครับ นำพลแยบซ้ายเข้าหน้า เดกเกอร์ฮุกซ้ายมาหมัดหนึ่ง นำพลถีบยันไว้ เดกเกอร์ขวายังปล่อยไม่ได้นำพลเตะซ้ายลำตัวเดกเกอร์จับนำพลจับขาได้ตามมา สุครีพถอนต้นลังนะครับโยนทีเดียวเดกเกอร์ล้มไปทางด้านมุมน้ำเงิน นำพลบุกเข้าไปอีก นำพลกาดไม่ตกนะครับนำพลเตะซ้ายลำตัว เดกเกอร์เตะซ้ายไว้ นำพลตามเตะขวาลำตัวอีก นำพลเตะซ้ายอีกทีนึง คุณศักดาครับวันนี้ทาง นำพลแก้ไขมาดีนะครับ
ครับเพราะก่อนหน้านั้นคุณอาวุธลักวานิชนะครับเทรนเนอร์ของนำพล ตอนนี้ขาชักไม่ดีแล้วนะครับ รู้สึกว่ารามอนเดเกอร์โดนหนักเหลือเกินนะครับช่วงนี้
เสียงบรรดาแฟนๆมวยนะครับบอกให้นำพลเดินเข้าใส่พยายามเตะขานะครับเพราะว่ารามอนเดกเกอร์นั้น โดนเตะขาตัดเข้าไปให้ออกอาการนะครับ เรียกว่าซ้ายนั้นพิการไปแล้วข้างหนึ่ง นำพลยัง ไม่ยอมหยุดนะครับเดินสาดเข้าไป แต่ว่ารามอนเดกเกอร์เองนั้นลูกเตะซ้ายทั้งซ้ายทั้งขวา ก็ หนักเอาการนะครับนำพลเตะเบิ้ลซ้ายไปหมดยกที่สี่
ยกที่สี่ End of round four.
ทำไมเหรอ
ด้วยเตะเจาะยางแอนเตอร์ซินมอบ ห้าพัน บาทค่ะ
อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมนี่เป็นยกสุดท้ายกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วและวันนี้ถ้าเผื่อว่านำพลหนองกี่พายุทธสามารถล้างแค้นรามอนเดคเกอร์ได้สำเร็จนะครับ คณะท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนายวัฒนาอัศวเหมท่านจะมอบเงินเป็นรางวัลพิเศษให้หนึ่งแสนบาทนะครับเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับนักมวยไทยเราแล้วก็วันนี้ นักมวยของจากฮอลแลนด์นะครับคือรามอนเดคเกอร์เองนั้น มีการฟิตซ้อมที่ดีนะครับแต่ว่าอย่างที่คุณศักดาบอกไว้ว่ามาเจออากาศร้อน
ยกสุดท้ายของมวยกุจิกา
ผมว่าไม่ต่ำกว่า สี่สิบ องศานะ ครับสำหรับในเวทีราชลุมพินีแห่งนี้มาดูยกสุดท้ายนะครับ
Final round of the night heavens.
นำพลเดินเข้มแข็งเข้าหา ถีบหน้า มีการล้างแค้นนะครับหลังจากที่เคยโดนถีบมาแล้วโอ้ยมีจระเข้ฟาดหางนะครับแก้ทางได้อย่างทันทีทันใดเหมือนกันนี่นะครับนักมวยต่างประเทศนั้นเขาศึกษาอย่างแท้จริง นำพลก็เล่นศอกกลับ เอาละครับใครศอกกลับมีแตกแอนเดอร์ซินก็มอบให้เหมือนเดิม รัดได้แล้วนะครับกองเชียร์ตีเข่าตีเข่ากองเชียร์เฮกันลั่นทีเดียว เพราะว่าเจอตีเข่าลูกนี้ ไม่มีปัญญาดิ้นนะครับ อย่างนี้คงจะแก้คงจะแก้ทางยากนะครับ
แก้ไม่เป็นนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่านักมวยฝรั่งเลียนแบบเราได้นะครับแต่วิธีการแก้การกันนี่รู้สึกว่าเขายังไม่สันทัดนะครับ
ครับก็เรียนผูกได้แต่ว่ายังเรียนแก้ไม่ได้นะครับท่านผู้ชม เอ่อ นำพลกอดติดเอาไว้ คงจะหลุดยากแล้วนะครับและยกนี้ก็มีหน้าที่ตีเข่าอย่างเดียว แต่เขาเองไม่รู้จะทำยังไงครับกระโดดก่อนแล้วก็ พุ่งศอกลงมากลางกระบาล รามอนแย่เอาไว้กว่าจะหลุดมาได้นะครับชุดนี้โดนเข้าไป เต็มเต็มทีเดียว รัดได้อีกครั้งหนึ่งแล้วแก้มาได้เป็นวิธีแก้อย่างหนึ่งของเขานะครับ
ประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่ายังไม่หมดยกสุดท้าย แล้วก็โอกาสที่เราจะพลาดนั่นมีทุกโอกาสเลยครับ
สิ่งที่ต้องระวังนะครับก็คือฮุกซ้ายขวาของรามอนเดคเกอร์ ลูกลูกแก้ของเขาเมื่อสักครู่นี้โดนเตะตัด ความเข้ามาลงไปเลยนะครับ โดนเตะตัดลูกนี้รามอนเดคเกอร์เองก็ไม่ใช่ขี้ไก่ สิ่งที่น่าระวังก็คือหมัดนะครับท่านผู้ชม เชื่อว่าวันนี้แฟนๆมวยไทยทั่วประเทศ หลายสิบล้านคนกำลังจ้องดูอยู่นะครับว่านักมวยไทยเรานั้นจะสามารถล้างแค้นได้หรือไม่ นำพลตีเข่าทิ้ง สอดรัดมาตีเข่าเข่าเนื้อเนื้อนะครับเพราะว่าเดคเกอร์นั้นไม่สามารถที่จะแก้ทางได้ เตะลูกนี้แต่ว่ายังไม่หนักหนาสาหัสอะไรนัก วันนี้นำพลเตรียมตัวมาเกินร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เข้าไปรัดเอาไว้ นะเป็นไงครับตีเข่า คืออาวุธที่เรากำลังได้เปรียบนะครับตีเข่าลูกนี้โอ้ยครับทีมท้องกระชาก กำลังหาเหลี่ยมอยู่ครับกระชากตีเข่าขวา เข่าชุดนี้นะครับสามสี่ทีรามอนเดคเกอร์นั้นถึงกับยืนซึมไปเลยทีเดียวดิ้นไม่หลุดหมดยกสุดท้ายครับ
หมดยกสุดท้าย End of final round.
ก็มีการขอโทษขอโพยกัน
ครับ
คุณสดา
ถ้าเป็นการชกที่นิวซีแลนด์นะครับท่านผู้ชมครับ การที่นักมวยไทยเราจะวิ่งเข้าไปจับแล้วก็กระชากคอมาตีเข่านี้ไม่ได้เด็ดขาดนะครับ อนุญาตให้ใช้ได้คือแล้วก็ชูมือให้นำพลเป็นฝ่ายชนะคะแนนนะครับท่านผู้ชมครับ
ในเรื่องการให้คะแนนนะครับได้ข่าวว่าทางฮอลแลนด์เองนั้นก็แตกต่างไปจากของไทยนะครับ
คือเขาใช้ระบบการให้คะแนน
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน
ด้วยวิธีการแบบสมัคร
บัตร